จะเกิดอะไรขึ้นถ้าทันจิโร่เก่งตั้งแต่แรก เลิกก้มหัวแล้วไปทำอุปกรณ์ได้แล้วไอ้จันเงาเอ้ย อุปกรณ์งั้นเหรอ เฮ้ย ปราณตะวัน อะไรนะ โทมิโอกากิยูเสียชีวิตโดยที่ทั้งๆยังไม่มีเพื่อน เจ้าจะต้องตัดหินนี่ให้ได้ภายในหนึ่งปี แล้วเจ้าจะผ่านการทดสอบ ฮะ อะไรนะครับ หนึ่งปีเลยเหรอ ไม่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  ก้อนเล็กแค่นี้เองนะ เฮ้ย เออปลาตะวัน เอ๋ ง่ายชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยกลิ่นอย่างนี้ โอ้โห ชัดเลย นี่มันกลิ่นของคนฆ่าแม่กู น้องกูและพี่กู เฮ้ย แกตรงนั้นนะ โอ้ มึงเป็นใครวะ ฮะมึงใคร เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะรีบไปไหนเนี่ย
ยปราณตะวัน นี่นะ ตายหาไปซะ อวสานดาบพิฆาตอสูร